ฮัลโหลโจ๊ะโจ๊ะหวัดดีกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่รายการคุณแฟร์ใช่ไหมครับกลับมากันอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Minecraft นั่นเองครับซึ่งผมก็อ่าวันนี้ผมก็มี mod ที่มันน่าสนใจที่สุดก็คือ mod ประหยัดจันอาชานะเออไม่ใช่ละ <laughs> ผิด mod ผิด mod นะไม่ใช่ไม่ใช่นะเดี๋ยวเสียงคุกนะไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดีนะไม่ดีไม่ดีตัวอะไรขึ้นด้วยโอทุยไม่ใช่ละอ่าเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ดีไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวผมไม่รู้เลยไม่รู้ไปชี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้นะโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าผมเอา mod อะไรมานะครับผมอ่าผมไปลง Jurassic Craft มานั่นเองซึ่งก็จะดีกว่าอันเก่าอันเก่าก็แบบดูงงๆหน่อยนะตอนนี้รู้สึกว่าจะดีกว่านะผมก็จะเอาไอ้ตัวที่พี่เบิ้มอะตัวตัวใหญ่ที่สุดเลยตัวเดี๋ยวนี้นะเอาออกมาเดี๋ยวเอาออกมาก่อนตัวนี้เลยนี่เลยเป็นยังไงล่ะใหญ่ไหมล่ะเออจัดให้เลยนะตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยตัวนี้เลยโอ้โหสุดยอดละอ่าสุดยอดละโอเคเดี๋ยวฆ่าทิ้งก่อนตัวนี้ก็จัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยสถานที่พร้อมนะโอ้โหพร้อมทุกอย่างเลยตอนนี้ตัวนี้แบบพร้อมหมดแล้วโอเคมาในตัวแรกของเราก็จะเป็น <laughs> ตัวอะไรดีวะต้องนี่ไงก็มีเอ่อนี้เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนไทเรโนซอรัสเนาะเอาไทเรโนซอรัสมาก่อนมุทันเดี๋ยวมุทันผมเก็บไว้อะไรโอ้มีของตกแต่งด้วยนะโอ้โหมีของเพิ่มมาเรื่อยๆเลยโอ้อันนี้เป็นพวกตกแต่งด้วยโอ้โหมีห้องแลบอะไรพร้อมอ๋อมีไข่มีทดลองโอเคมาจะเป็นซันเชฟก่อนละกันนะซันเชฟกับไทเรโนซอรัสโอเคมาซันเชฟเดี๋ยวปรับ time set ศูนย์แป๊บนะ time set day เป็นปรับเช้าโอเคมาซันมาเอาไม่ตรงไหนดีวะเออเอากลางกลางหมู่บ้านดีไหมเอาประมาณเอาตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้กำลังเหมาะเจาะกำลีเลยอ่าแล้วเออเดอะซันของเรานะตัวสีนี้ <laughs> ฮ่าเฮเดซันมาแล้วต่อไปก็ไทโนซอรัสมาเลยไทเรโนซอรัสยังไงปึ๊บยังไงจึ๊บ โอ้โหมาถึงก็ใช้พลังคลื่นเต่าเลยเหรอ เอาออกไปก่อน Holy shit The Sun แพ้ว่ะเอาเรื่องว่ะตัวเนี้ยไม่ธรรมดานะอ่าเดี๋ยวขอใส่หัว The Sun แป๊บนะขโมยเลยนี่ <laughs> โอ้โหไทโนซอรัสของเราอะโอเคไท ไทโนซอรัสจบไปแล้วอันนี้ The Sun Chef จบไปแล้วต่อมาเป็นลูกน้องของ The Sun Chef นะเอ้ยมันออกมากี่ตัวออกมาตัวเดียวป่ะ ทำไมมาตัวเดียวอะ ฮัลโหล ไม่เรียกเพื่อนมาเลยเหรอ มันมาตัวเดียวตัวนี้มาตัวเดียว โอเคอีกตัวนึง เอออย่างนี้สิ นี่อันนี้น่าจะเป็นหัวหน้าเผ่าของเรามาหัวหน้าเผ่าลุย เอาเอ้ยเอ้ยบัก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  หัวหน้าเผ่ามา ไอตัวนี้ ยังไง อ่าว้าวว้าวเกิดอาการว้าว ว้าวเฉย reset entity add add entity ยังเนี่ย add ละโอเค add ละ ปั๊บ โอเค What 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 the what the เดี๋ยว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  หัวหน้าเผ่าตายปุ๊บไม่ทำอะไรกันเลยเหรอฮะโอเคมาเดี๋ยวผมเอาไม้กระทาอีกอันเป็นกระทานี้กันโอเค add entity ไปนะสองสี่ตัว หนึ่ง สองสาม สี่ ครบ ครบยังวะ มาลุย โอ้โหว่าไล่จนมาถึงนี่นะ <laughs> Holy shit โอเคโอเค
Banyak kamaka. Gosama kasih soya.
เก็บก่อนเก็บของเก็บของโอ เค
Moisa isto erika.
เรียบร้อย อ่า the gang นะเมื่อกี้ the gang แก๊งกระเปียกไล่กระปอมยักษ์นะ <laughs> หมดยังวะหมดยังยังไม่หมดยังเหลือตรงนี้ตัวนึง โอเคมา
Mishtato, Mishtato.
เมื่อกี้มาไล่กระปอมยักษ์โอเคตัวต่อไปเดี๋ยวจะเป็น บาคูล่าบาคูล่า ไอ้นี่อ่ะ ไหนลองมาปล่อยไทโนซอรัสมาก่อน นะ เอาไม่ใช่ตัวนี้นะผิดตัว มันเป็นตัวบินอะ ตัวบินไม่มีหรอ หน้าบานาน่าบานาน่า ตัวนี้ยังไง โอ้โหแข็งแกร่ง Add Entity What ไม่ติดตีไม่ติดเดี๋ยวเอาใหม่ เอาติดเฉย โอ้โหกระจุยกระจายกันเลยทีเดียวนะ เละไม่เหลือเฮ้ย ตีไม่ได้อะตีไม่ได้ What ตีไม่ได้ไม่สามารถตีได้ มันตีใครอะ ตีเราเหรอ What the เออเออโอเคงั้นเอาปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เราไปที่อื่นดีกว่าโอ้โหซากซี่โครงนะ โอเคมา ตัวต่อไปของเรา เรามีตัวอะไรให้เล่นอีกวะ หมดหรือยังยังไม่หมดยังไม่หมดมามาต่อยังมีต่ออันนี้อะไรอ่ะอันนี้รถเหรอไหนลอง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 ดู โอ้เชิดอะไรวะเนี่ยมีรถด้วยไหนลอง โอ้ยเดี๋ยว <laughs> What the fuck อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว จมน้ำไปแล้วเอ้ยออกไงวะ ออกออกงี้ออกกระทุบเลยเหรอ จมน้ำไปแล้วโอเคมามามาโอ้มีฮอด้วยโอเคไหนลองฮอสิ Holy shit ไหนครับฮอ บินได้ไหมวะ What the fuck ขึ้นไงอ่ะ ไอ้บินไงวะโอ้จะพังแล้ว อ๋อบินอย่างนี้ ยิบลงโอเค <laughs> โอ้ยระเบิดระเบิดไปละเคมาตัวต่อไปดีกว่าเล่นไร้สาระมานานละอันนี้พิเศษหน่อย เอาเป็นว่าไทเรโนซอรัสใช่ไหมเวกโซแรปเปอร์แบบตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวลองลองลองก่อน โอ้โหใหญ่พอสมควรเลยตัวนี้มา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  โอเค จึ๊ก ไม่โดนเอเนตี้โอเคเอเนตี้อยู่ข้างล่าง ปั๊บ ยังไงมาละ เอาตีเองตายเองเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้โจมตีนะ คือไม่เห็นโจมตีเลยเดี๋ยวทิ้งซากก่อนโอเคมา โอเคตัวต่อไปเดี๋ยวไทโนซอรัสน่าจะสู้กับตัวนี้ไม่ไหว เอาตัวนี้ตัวนี้ไม่รู้อะชื่ออะไรไม่รู้ขอลองก่อน ขอลองก่อนลองก่อน ตัวกินพืชมันตีกันหรือเปล่าเนี่ยปึ๊บ พืชกับพืช โอ้โหใส่หัวเลยใส่หัวเลยโยกหัวเลย เฮ้ยตีกันอยู่อะ แต่ว่าตัวนี้ใช้หางปัดแล้วนะ เอาตายเองซะงั้น โอ้โหไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องมามามาเดี๋ยวเอาทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำดีกว่า ตายไปก่อนนะปล่อยตายโอเคเดี๋ยวจะเป็น อ่าตัวไหนดีวะไทเรโนซอรัสอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ลง กับไทเรโนซอรัสดูที่ใครจะ จึ๊กไม่โดนเอตี้ โอเคโดนละ ปั๊บ ไม่โดนไม่โดน เออ มามาตีกันเอง โอ้โหไอ้เขียวเรา เอ้า เดี๋ยว <laughs> จู่ๆก็ตาย what what the what the hell เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นโอเคมาโอเคต่อไปเป็น มูโซซอรัสมูโซซอรัสนะ ตัวเดียวตัวเมื่อกี้เปล่าวะ เออดูเสียงมัน เย้มูโซซอรัสมา อ่ะโดนเหยียบตาย <laughs> โอ้อนาถเหลือเกิน โอ้โห โอเค เอาละตัวพิเศษตัวพิเศษของเราเดี๋ยวจะเป็น ไอ้ไอ้นี้ออกเอาออกมายังวะออกมาออกมาละ ไอ้ตัวเปียกเรานะปั๊บ เอาจู่ๆก็ตาย ว่าใส่ ไอ้เปียกก็ไม่ไหวนะ เดี๋ยวเราลองใช้เป็นอนูบิสอยู่ไหนวะอนูบิสไหนลองพิมพ์อนูบิสตัวอนูบิสอนูบิสไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวลองจะเอาเป็นพวก พวกนี้ดีกว่า เป็น mutant ดีกว่า เอาเป็น mutant skeleton กับไทเรโนซอรัสยังไง ดูกันยาวๆเลยคลิปนี้บอกเลยปึ๊บโอ้โหโอ้โห skeleton ซ้ำอีกอ่าตบซ้ำอีกตีซ้ำ <laughs> โอเคเหลือแต่ซี่โครงนะไปลาก่อน โอเคนะ ตัวต่อไปเป็นซอมบี้แล้วกัน mutant ซอมบี้นะ โอเค mutant ซอมบี้ เอาไทโนซอรัสตัวไหนวะหนึ่งสองสองตัว เอาสองตัวปะทะตัวเดียว โอ้โหขย้ำซอมบี้ขย้ำขย้ำขย้ำโอ้โหเอาตายห่าปึ๊บ แอดเนตี้ก่อนนะฮะ โอเคโอ้โหสองตัวซอมบี้ก็ยังเอาไม่อยู่นะ โอเค เอาไม่อยู่เดี๋ยวเพิ่มซอมบี้อีกตัวนึง แถมแถม เอาของแถมไหม แอดเอเนตี้ปึ๊บปึ๊บโอเค น่าจะรู้ผลแล้ว <laughs> ต้องเอาซอมบี้ ซอมบี้ต้องตายแล้วนายอ่ะลุกขึ้นมาทำไม ลงไปสิ เลือดมันเท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะเลือดสามร้อยนะ โอเค หายไปละ มา อยากเล่นกับอนูบิส อนูบิสอยู่ไหนวะ อนูบิส ไข่อนูบิส มันจะอยู่ตรง ต้องพิมพ์เอาอ่านี่ไงอนูบิสเจอแล้วเอ้ยมีสองตัวนี่หว่าไหนอนูบิสสองตัว ลองไหมอนูบิสสองตัว โอ้โห เสียงแบบ แอดเอเนตี้หนึ่งสองไทโนซอรัสนะ ให้มันไปตีตีตัวนี้ โอเค อ้าวมันมาตีเราทำไมวะเนี่ยเฮ้ยเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยวัดวัด <laughs> โอ้โหโอ้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวอะไร โอ้อนุบีดบินหนีไปแล้ว เอาไปหนีทำไมวะ ไอ้ไม่สู้นี่หว่าโอ้โหใจไม่กล้าใจไม่กล้าโอ้โห ใจไม่กล้าไม่ได้ โอ้เละเทะเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้ว <laughs> โอเคกดไลค์นะ subscribe ด้วยอย่าลืมโอเค you know no no.